นี่นะครับเราจะมาประกาศผู้โชคดีจากโพสต์นี้กันนะครับ มาครับสวัสดีนะครับมาเจอ KAMPON พาเล่นpesเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันนะว่าใครจะได้รหัสฟรีของผมไป ก็จะมีกี่คนนะเดี๋ยวผมดูก่อน นี่นะครับสุ่มผู้โชคดี ไป ดูไงกี่คนไหมฮะ เฮ้ยเริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว ดีๆลูก กดตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ มี15คนนะ แต่ผมจะเอาแบบ คนหนึ่งมี2ชื่อ2รอบอะ มันจะได้แบบสุ่มกันได้นะ3ชื่อมั้งเนี่ย3ชื่อใช่ คนละ3ชื่อนะมันได้แบบมีลุ้นกันหน่อย รหัสนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารหัสไหน เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้นะ ปิ้ง ตรงนี้นะครับผม มาเรามาสุ่มกันเลย ใครจะได้นะรหัสนี้ใครจะได้ไปนะครับ มา กดแล้ว ปึ๊บ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นพี่คนนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ พี่คนนี้นะครับ คนนี้นะครับที่ได้รหัสผมไปนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คนไหนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมจะแจกรหัสต่อเรื่อยๆเลยนะ แค่ท่านกดติดตามกดไลค์กดซับของผมไว้นะครับแล้วในเพจกำพลพาเล่นpesด้วยนะ ผมจะมีมาแจกรหัสเรื่อยๆเลย จะได้รู้กันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับคือหลักฐานที่ผม ส่งรหัสไปให้เขาแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หากท่านใดอยากได้เหมือนพี่เขาก็กดติดตามกดซับกดไลค์ให้เพจผมกับช่องผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีมาแจกอีกแน่นอนครับ